สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจออีกแก๊งขอทานกลางตลาดดังนั่งหกชั่วโมงได้เงินหมื่นถูกจับได้ลุกเดินปร๋อเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่สน.จระเข้น้อยกันจอมพลังลงพื้นที่ประสานพันตำรวจเอกพันลบสำราญสมผู้กำกับสน.จระเข้น้อยหลังได้รับเบาะแสเจอขอทานหน้าเละผิดรูปใครถูกนำกรดนั่งเหมือนเดินไม่ได้คาดว่าเป็นหนึ่งในแก๊งขอทานชาวจีนซึ่งหากจับได้ก็จะเป็นรายที่เจ็ดกันจอมพลังบอกว่าตนได้รับแจ้งจากแฟนคลับว่าพบเห็นชายคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ในพื้นที่ของจระเข้น้อยเป็นตลาดเย็นแห่งหนึ่งซึ่งลักษณะของชายคนนี้จะคล้ายกับกลุ่มคนจีนก่อนหน้านี้ที่ถูกจับกุมตัวได้โดยพฤติกรรมของชายรายนี้จะนั่งขอเงินทำตัวน่าสงสารทำเหมือนตาบอดมองไม่เห็นเดินไม่ได้กันจอมพลังบอกว่าแต่พอถูกจับจ้องชายรายดังกล่าวไว้ตัวทันและลุกเดินขึ้นทำให้เห็นว่าชายคนดังกล่าวไม่ได้มีความผิดปกติทางร่างกายในระหว่างเดินหลบหนีได้ยกโทรศัพท์พูดคุยกับปลายสายจากนั้นก็เดินขึ้นรถสองแถวไปทั้งนี้ที่ผ่านมาได้รับข้อมูลว่าชายรายนี้นั่งมาหกชั่วโมงได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทโดยวันนี้จะมาหาความจริงว่าใครอยู่เบื้องหลังกันจอมพลังบอกอีกว่าทั้งนี้มีกลุ่มคนออกมาพูดว่ากลุ่มขอทานคนจีนที่มาขอทานในไทยเป็นกลุ่มคนที่หนังสือเดินทางหมดอายุแต่จากการตรวจสอบพบว่าหนังสือเดินทางยังไม่หมดอายุและเข้ามาในช่วงรัฐบาลจีนมีนโยบายฟรีวีซ่าให้คนจีนเข้ามาในประเทศเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจตนเองมองว่าอาจเป็นช่องโหว่ให้กลุ่มคนร้ายเข้ามาในประเทศไทยได้ด้านนางสาวเชอรินรดาอายุ ยี่สิบสี่ ปีพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแสกล่าวว่าวันนั้นเลิกงานไปตลาดเพื่อซื้อผลไม้แล้วเจอกับชายนั่งขอทานลักษณะหน้าโดนน้ำกรดนิ้วกุดคล้ายกับคนที่กำลังเป็นข่าวเรื่องแก๊งขอทานจีนที่กันจอมพลังตามหาจึงทักไปถามในเพจของกันจอมพลังส่งรูปภาพให้ดูซึ่งทีมงานแจ้งให้ถ่ายคลิปขอทานคนนี้อีกครั้งแต่จังหวะนั้นมีคนขับแกร็บอยู่ละแวกนั้นก็ให้ช่วยดูว่าใช่คนเดียวกันไหมซึ่งเห็นตรงกันว่าใช่และจังหวะนั้นชายขอทานได้ไหวตัวทันลุกเดินหนีไปนางสาวเชอรินรดากล่าวต่อว่าที่ผ่านมาเห็นชายคนนี้มาขอทานประมาณสองเดือนแล้วแต่ไม่ได้มาทุกวันช่วงเวลาที่เจอคือช่วงเย็นวันนั้นที่เจอชายคนนี้ตนพยายามสังเกตและถ่ายคลิปจนเขาสงสัยและลุกขึ้นใส่หมวกแล้วเดินคุยโทรศัพท์ไปขึ้นรถสองแถวเพราะเห็นตนมองบ่อยทั้งที่ตอนนั่งขอทานลักษณะเหมือนตาบอดเดินไม่ได้นางสาวเชอรินรดากล่าวอีกว่าตนพยายามเดินตามเพื่อบันทึกคลิปทำให้เห็นพฤติกรรมของชายคนนี้ทุกอย่างเดินไปเข้าร้านสะดวกซื้อต้นถามคนละแวกนั้นบอกว่าเห็นมีผู้หญิงเสื้อเหลืองเป็นคนพามาส่งคาดว่ามีความเกี่ยวข้องกันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ